สำบายดีพี่น้อง ทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ผมกะ <coughs> บ่มีหยังหลายครับ บ่มีแนวสิเว้า FC มื้อนี้สิมาเว้าเรื่อง ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่าน ที่กดติดตามผมจนมาฮอด100,000ซับนะครับเนาะ 100,000ซับ ต้องขอบคุณอีหลีครับ ต้องขอบคุณ FC หลายๆครับ เพราะว่ากะใช้เวลามากะเกือบปีหนึ่ง ปีหนึ่งกว่า ปีกว่าครับ เบิ่งผีบ้าครับกำลังออกจากที่นอนมา <laughs> ก็ต้องขอบคุณทางด้าน FC ทุกคน แล้วก็คนที่
ทุกคนที่ด่านะครับ
สร้างช่อง ขึ้นมาให้นะครับเนาะ แล้วก็ขอบคุณคนที่ผลักดันหลายๆเรื่อง ก็ขอบคุณรถครับ รถไถคันนี้ ก็ต้องขอบคุณ เพราะว่าก็เฮ็ดให้ได้ยอดวิว ได้เงิน ได้อิหยังเกาะ ได้ยอดซับขึ้นมา แล้วก็ขอบคุณน้องเหมียว โอ้บ่แม่นน้องเหมียวเนาะ แล้วก็ขอบคุณพู้นครับ รถเกี่ยวครับ รถเกี่ยวจอดอยู่พู้น เอาผ้าคลุมไว้พู้น ว่าสิเฮ็ดโรงรถให้มัน พู้นครับ เห็นบ่สีฟ้าๆอยู่พู้น <laughs> ผ้าคลุมไว้ เดี๋ยวสิเอาไป modify ใหม่ครับ ก็ต้องขอบคุณรถเกี่ยวคันนั้นคือกัน ที่มอบเงินให้ มอบยอดวิว มอบยอดซับให้ มอบคนติดตามให้ มอบ FC ให้เพิ่มขึ้นอีกหลายๆคนครับ ผมก็บ่มีแนวสิเว้าพี่น้องจักสิเว้าว่าจั่งใดเบิดความคิดแล้วแหละเบิ่งผีบ้าเบิ่งผีบ้าพี่น้องเต้นอยู่ผู้เดียวแง็กๆๆๆแล้วก็ขอบคุณไปทางด้านน้องมดครับ น้องมดนี่ก็เฮ็ดให้ผมได้มาถึงจุดนี้ได้100,000ซับ ใช่ไหมน้อง
นี่ค่ะ
นี่เธอดินี่ครับ เบิ่งผีบ้าครับกำลังลุกออกมามาโงะมาแงะออกมาบ่แม่นครับลุกมาแต่เช้าแล้วพู้นหุงข้าวอิหยังไว้เรียบร้อยครับ ไหนดูหน้าหน่อยดิหน้าสดน่ะ FC อยากเห็นหน้าสด
พูดไปหาตัดหญ้าพูด
นี่100,000ซับเรามอบรถเบนซ์ให้เธอคันนี้เด้อ เอาไปเลย
ที่สตาร์ทคือบ่ติด
<laughs>
เฮ้ย พอเขาก็ซื้อมา100,000คือกันนะเว้ย
อันนี้ก็พ่อผมก็ซื้อไว้ก่อนเพิ่นเสียครับ ประมาณ
110,000
เพิ่นซื้อไว้ก่อนเสียประมาณ เพิ่นซื้อพร้อมรถไถคันนั้นครับ เราออกเดือนใดวะรถไถคันนั้นกุมภาเด้อเนาะ
บ้าเขาออกรถก่อนเขาเอารถไถมาก่อนจังเอาคันนี้มา
เออ เออเราออกเดือนกุมภาเด้อเนาะ ใช่ไหมวะ
อะไร
อะไร
ที่มากุมผ้าอีอ่ะ
เขาออกเดือนหยัง
กุมภา
กุมภาเด้อล่ะ
โอแมนมีนา
เดือนใด
เมษากุมภาบอก
เออเขาออกกุมภานะ
น่าจะกลางกลางกุมภาเอ้ยไปปลายกุมภา
ใช่ไหม
ใช่
เออนั่นแหละผมนี่เพิ่นออกก่อนเพิ่นเสียเพิ่นอยากได้ครับเพิ่นมักแรงรถโบราณจั่งซี้รถ ย้อนยุคย้อนยุค <laughs>
เอ้ยออกคือคลาสสิก
ออกคลาสสิกออกคลาสสิกเพิ่นมักเพิ่นซื้อมาเพิ่นหวงแรงครับรถใหม่
ล้างเครื่อง
รถใหม่รถที่เพิ่นขี่ไปไสมาไสได้นี่จอดตากแดดพี่น้องแต่ว่ารถคันนี้เพิ่นให้จอดในร่มเลย <laughs> จอดในร่มอย่างดีครับเพิ่นคือสิหวงของเพิ่นเพิ่นออกมาได้บ่โดนเพิ่นก็เสีย
เดี๋ยวนี้โฮมย่างดี ออกเด็กครึ่งเดือน2 อาทิตย์
อืม ใช่ไหมน้องมดเรามอบให้เธอแล้วนะ เธอเอาไปขี่เล่นได้เลยนะแต่ว่าตอนนี้มัน
อยู่
ท้องอ่างมันรั่วครับท้องอ่างมันรั่วน้ำมันเครื่องมันรั่วนะครับนิดหน่อย แล้วก็สตาร์ท
มันไปอยู่น้ำพอมันคือบ่หัว
รั่วคือกันอยู่หั้นก็รั่วเราส่องเบิ่งอยู่
บอก
เออแต่เขาเติมตลอด ผมก็บ่ทันได้ลองสตาร์ทเบิ่งอยู่แต่ว่าลองหลายรอบแล้วมันบ่ติด <laughs>
น้ำมันเครื่องมันคือสิบ่ยั่งแล้วล่ะ
จักมันมีน้ำมันบ่มีน้ำมันผมเอารถจ้างรถสไลด์เพิ่นลากมาแต่โคราชครับ นี่แหละผมก็สิเฮ็ด อันนี้ไว้ให้เพิ่นอยู่ไว้อย่างดี
ใน FC บอกว่าไฟมันเปิดแล้วไหนไปดูไฟดิมันไม่ได้เปิดตอนเย็นอ่ะที่ตะดมถ่ายมันเป็นแสงอาทิตย์ฝั่งนู้น
อ๋อมันสไฟจากพุ่นมันสะท้อนมา
เออไฟสะท้อน
มันสะท้อนมาครับ
FC ว่าไฟรถมันเปิด
นี่ล่ะ ฉลองแสนซับก็เหมาะได้รถคันนี้ <laughs> พ่อซื้อไว้ให้เดะนี่ก่อนเพิ่นจะเสีย
1298 12ที่ออกไปแล้วเหลือ98นะงวดนี้
อืม
9889
อืม
ถึงมาอาทินางให้เราไปได้ซื้อหวยคือเขา
ช่อมะลิช่อนี้ โอ้ก็บ่มีแนว ก็ต้องขอบคุณต้องเว้าพื้นว่าต้องขอบคุณบ่ต้องให้เห็นหน้าดอกข้อยทันล้างหน้าครับ <coughs> ก็ต้องขอบคุณ FC ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณแต่กี้ผมก็ถ่ายทางด้านศพมาผมก็ต้อง ขอบคุณทุกๆศพขอขมาทุกๆศพที่ ถ่ายมานะครับเนาะจนได้มาดังจนได้มาได้แสนซับบ่แม่นดังนะพี่น้องก็ส่ำนี้แหละคลิปก็บ่ได้ลงครับช่วงนี้เพราะว่ามัน มีปัจจัยหลายๆอย่างยังเว้าบ่ทันได้คิดหยังบ่ทันออกครับสมองคือสมองมันเบลอนี่ครับพี่น้อง
แล้วถ้าแบบตื่น
มัน จักสิว่าจั่งใดครับ เนาะ บอกบ่ถูกดอก คือมันเบลอ
เขาบอกว่าฉลอง100,000แล้วอ่ะเธอต้องไปซื้อทุเรียนมาให้เรา
ทุเรียนครึ่งหน่วยบ่เฮ้ย ทุเรียนห่าอิหยังไสว่าสิกินมื้อนั้นมื้อสุดท้ายเอ้อ อั่นปีนี้สิกินแค่ส่ำนี้ล่ะสุดท้ายแล้วเพิ่นว่า
พอย่ำไห โอ้ยระเบาโย
เขาบอกมือไปซื้ออยู่โลตัสนั่นดิ มั่วครับมั่วสายมั่ว
เอากันแล้วมันยังไม่ได้แสนนะนี่ไม่ได้แสน เธอต้องพาเราไปกินหมูกระทะ
แล้วก็ขอบคุณ 57ครับ 57ก็
ทะ ปะปู
ไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ปูปูปะปะปูปะ
ขายไปให้เพิ่นแล้วเพิ่นก็ได้เอาไปส่งงวดต่อ ไปดูแลต่อ ฟอร์ดก็สิขายอยู่ครับ400,000ไป400,000ขายไหม400,000
ไม่ขาย
ไม่ขายเหรอจะเอาไว้ทำไมอ่ะ
เอาไว้อย่างนี้แหละ
เอาไว้มันก็บ่ได้ฮ้องกินเหงื่อเด้เนาะนั่นพุ่น ถ้ามันฮ้องอุดๆๆกินเหงื่อนะเหงื่อเกียมาเกียคืออีตัวดำๆนอนอยู่หั่นนี่ค่อยดี
เอลอยู่
แอวอยู่เบิดมื้อ
มันไก่มันให้มันกระทู้มันไปแล้วมันกินอิ่มแล้วมันไปนอน
แม่นบ่
เออ
เดี๋ยว
เอาปลาทูยัดเขา
เดี๋ยว ม่วนบ่มึง
มันยับแล้ว
นั่นแหละครับพี่น้อง
ยามคืนมันมานอนนอนยับเขา
ก็ ว่าสิว่าจั่งใดต่อเนาะสิขอบคุณหรือสิ อิหยังผู้ใดบ่ทันได้ขอบคุณก็ต้องขอบคุณทุกคนล่ะครับลืมคิดบ่ออกครับบ่มีแนวสิเว้าบ่แม่นบ่มีแนวคิดบ่ออกสมองมันตื้อ ที่บ่ได้ลงคลิปก็คือว่ามันสมองมันตื้อครับมัน
เออ
เอ๋อเหลอไปแล้วนะน้องมดว่า
เออแหละ
ใช่ไหม ป้ามดไปอาบน้ำแล้วพาไปเอาเขารถเก๋งพ่อหน่อยติล่ะ
โอ้
รถเอาไปซ่อมไว้ครับอยู่ร้านซ่อมแล้วแล้วบ่ทันได้ไปเอาอยู่
โอ้ โย นี่ดูดูดูรถอะ ไป
นั่นแหละเธอนั่งประทุนหลังเลยนะ
แล้วมีอันนี้ด้วยนะ มันมีพวงมาลัยสำรอง
พี่บ่าพี่น้องมึงพี่บ่าเป็นทุกอย่างให้เราได้ครับยกเว้นปกติครับ
เอาเป็นให้เธอได้ทุกอย่างยกเว้นเป็นปกติ อ๋อล็อกค่ะล็อก
คลิปนี้ก็บ่เว้าหลายอย่าห่างครับ
เอ้ยเดี๋ยวพามาดูข้างในเดี๋ยวเอากุญแจก่อน
ดูอิหยังปิดคลิปแล้วคลิปนี้เอาส่ำนี้ล่ะครับขอบคุณหลายๆครับสำบายดี
เดี๋ยวจะพาไปดูรถข้างใน